ไม่จบไม่สิ้นหรอกนะ จำไว้ความสงสัยจะไม่สิ้นไปด้วยทฤษฎีด้วยคำถามนะ ด้วยการฟัง ความสงสัยจะสิ้นไป ด้วยการปฏิบัติทำให้มากเจริญให้มากซึ่งอานาปานสติ เนาะ นะ โอ้ยมันไม่ทันความคิดมันละทุกวันนี้นิดเดียวมันก็เอานะความคิดเนี่ยมันไม่ยอมมึงง่ายๆหรอก คือมันอยู่หลายภพหลายชาตินับอเนกอนันต์แล้ว พวกมึงอ่ะเป็นทาสของมันมานานเนี่ย โอ้มันต่อต้านมึงจะตายไป มันก็จะดึงมึงไว้ เนี่ยจะดึงไปหาบ้านแล้วไปหาลูกหาเต้า มีลูกมีเต้าเดี๋ยวก็มีบ้านมีเรือนมีโน่นมีนี่โอ้ย มึงเห็นไหมเชือกล่ามไว้ หลายๆอ่ะความห่วงพระพุทธเจ้าเรียกบ่วง ของจิตมึงไว้ ไปไม่เป็น ดึงไว้ลากไว้ ตึงไว้ ตึงที่ใจมึงนี่แหละ ตึงที่ความคิดมึงเลยแหละ มารที่แท้จริงคือคนที่รักมึงรักที่สุดน่ะห่วงที่สุดน่ะ จำไว้ ไอ้คนที่มึงไม่ชอบไม่ใช่มารนะ มึงยังหนีได้นะมึงไม่อยากเห็นอยากพบอยากเจอ ทิ้งง่าย แต่สิ่งที่มึงรักมึงชอบเนี่ยมึงลองดูมึงทิ้งได้ไหม